สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องคนหาเหรียญค่ะ ฝากพี่ๆติดตามนะคะ แล้วก็ subscribe ช่องน้องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เอาเหรียญยูโรมาฝากกันค่ะ เหรียญแรกนะคะ ดูเลยค่ะ เหรียญแรกนะคะ เป็นเหรียญสองยูโรค่ะ ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ในประเทศแถบยุโรปค่ะ เป็นเหรียญที่ผลิตจากประเทศอิตาลีค่ะ ผลิตเนื่องในวาระโอกาสโอลิมปิกปี สองพันหก ค่ะ ด้านหลังของเหรียญนะคะ เป็นรูปนักกีฬาค่ะ กำลังเล่นกีฬาอยู่เลยค่ะ และด้านขอบเหรียญนะคะ จะเป็นรูปดาวค่ะ สวยงามมากค่ะ รูปเหรียญนี้ดีไซน์สวยมากเลยนะคะ ส่วนด้านหน้าของเหรียญนะคะ ด้านซ้ายมือจะเขียนว่า สอง ยูโรค่ะ เหมือนกันทุกเหรียญนะคะ แล้วแต่บางเหรียญนะคะจะมีตำหนิ แต่เหรียญนี้ไม่มีตำหนิค่ะ ด้านซ้ายเอ่อด้านขวามือนะคะ จะเป็นรูปแผนที่ของประเทศยุโรปนะคะ ด้านขอบนะคะจะพิเศษนะคะสำหรับเหรียญนี้จะมีเลขสอง ดาว เลขสอง แล้วก็ดาวสลับกันไปค่ะ ในวงเหรียญนะคะ เหรียญขอบเหรียญนะคะจะเป็น จะเป็นซี่ๆสวยงามมากค่ะ ดีไซน์หลอกเหรียญนี้สวยมากนะคะ ต้องมีเก็บสะสมไว้เลยค่ะ เป็นเหรียญที่ทำค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็จะเป็นเหรียญวาระโอกาสที่น่าเก็บสะสมอีกเหรียญหนึ่งค่ะ พลาดไม่ได้เลยค่ะเหรียญนี้ และน้องก็จะมีเหรียญที่สองนะคะ เป็นเหรียญยูโรเหมือนกันค่ะ เหรียญยูโรเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปียูนิเซฟค่ะ ยูนิเซฟพี่ๆรู้จักกันดีใช่ไหมคะ เป็น เอ่อ โครงการที่ช่วยเหลือมนุษย์โลกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ เจ็ดสิบห้า ปีของเขาค่ะ ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปียูนิเซฟ เหรียญยูโรก็ต้องทำเหรียญที่ครบรอบมาหนึ่งเหรียญค่ะ หน้าปกเหมือนกันเลยค่ะ ด้านซ้ายมือเป็น สอง ยูโร ด้านขวามือเป็นรูปของแผนที่ประเทศแถบยุโรปค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ เหรียญนี้ขัดเงาสวยงามนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเขียนว่า ยูนิเซฟ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ เห็นไหมคะ จะมีเลข เจ็ดสิบห้า แล้วด้านในวงกลมของเลขห้า จะเขียนว่า อ นะคะ อ ที่แปลว่า ปีค่ะ และก็จะมีรูปมือนะคะ ที่โอบกอดลูกโลกอยู่ ด้านขอบของเหรียญจะเป็นรูปดาวค่ะ สวยงามมากค่ะ เหรียญนี้ดีไซน์ได้สวยงามมากค่ะ ทางด้านขอบเหรียญนะคะ ด้านนอกนะคะ จะเป็นซี่สวยงามค่ะ แต่มีจุดสังเกตนะคะ ขอบเหรียญด้านนอกจะต้องมีเลขสอง และก็ดาวสองดวงสลับกันไปค่ะ ส่วนเลขสองที่สลับกันนะคะ จะต้องกลับหัวด้วยค่ะ เหรียญนี้ดีไซน์มาได้สวยงามจริงๆค่ะ เดี๋ยวหนูจะให้มาดูขอบเหรียญกันนะคะ นี่เลยค่ะ ขอบเหรียญที่บอกกันไป เลขสอง ดาวสองดวง แล้วก็เลขสองนะคะ ทุกขอบของเลขสองจะต้องกลับหัวสลับไปมานะคะ และนี่ก็คือเหรียญยูโรสองเหรียญที่จะมาแนะนำให้พี่ๆดูวันนี้ค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ต้องการให้น้องหาเหรียญไหนมาทำช่องให้พี่ๆได้ดูกัน คอมเมนต์บอกน้องเลยค่ะ ถ้าไม่เหนือบาปกว่าแรงนะคะ ถ้าน้องหาได้นะคะ น้องจะเอาเหรียญมาให้พี่ๆได้ดูกันแน่นอนค่ะ สัญญานะคะ